สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอเมนู นึ่งปลานิลนะคะ ผักสดค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะล้างผักนะคะ ผักของเราก็จะประกอบด้วยมะเขือนะคะ ถั่วฝักยาว แล้วก็ฟักทองค่ะ นะคะ เราก็จะนำผักต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงในซึ้งนะคะ พร้อมด้วยปลานิลที่เราหมักไว้แล้วนะคะ ปลานิลเราก็จะหมักด้วยน้ำปลานะคะ ผงปรุงรสนะคะ เราก็จะนำทุกอย่างขึ้นซึ้งนะคะ เพื่อที่จะทำการนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็จะนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ปลาและผักของเราก็จะสุก ต่อไปเราจะมาถึงขั้นตอนการทำแจ่วนะคะ เป็นแจ่วพริกสดใส่ปลาร้านะคะ เราก็จะประกอบด้วยนะคะ พริกสดนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็หอมแดง เราจะเอาทุกอย่างไปปิ้งย่างนะคะ ให้ทุกอย่างสุกนะคะ มะเขือเทศเราต้องปอกเปลือกออกด้วยนะคะ เวลาตำจะได้ละเอียดนะคะ นะคะ เราก็จะประกอบด้วยหอมแดง พริก มะเขือเทศนะคะ เราก็จะนำลงไปตำนะคะในครกนะคะ ก่อนที่จะมาทำการปรุงต้องตำให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะ อันดับแรกเราจะใส่กระเทียมหอมแดงพริกลงไปตำก่อนนะคะ เราจะตำสามอย่างนี้ก่อนค่ะ เพิ่มเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ตำสามอย่างนี้ให้เข้ากันก่อน แล้วถึงจะนำมะเขือเทศลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะค่ะ อันนี้เริ่มจะละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมะเขือเทศลงไปนะคะค่ะ ใส่มะเขือเทศแล้วนะคะ เมื่อตำทุกอย่างรวมกันแล้ว เราก็จะมาปรุงรสด้วยนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เท่านี้นะคะ แต่ผงปรุงรสถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านคุณแม่ชอบใส่ หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็ตักขึ้นใส่ถ้วยไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูปลานึ่งกับผักนึ่งของเรานะคะว่าตอนนี้ปลานึ่งกับผักนึ่งเราสุกหรือยังสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ พร้อมด้วยน้ำพริกแจ่วนะคะค่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ